จะโมทนา
มึงพระมีตายก็แล้วฮะพระมีตายก็แล้ว พระมีตายก็แล้ว
พอพูดเรื่องมีประโยชน์อาจารย์ยับโกรธชีมีชีมี รู้เลย รู้นะแต่ทำแคนพอพูดเรื่องเทืองแควนชีแควนชี รอยเลย รู้แล้วทำเป็นมาแวะเวียนกุดบอกกูว่าคว้าวหลกมุดแต่ข้างกุดหลกมุดมันหน่วยใหญ่ ไม่ต้องมาหอกกันเลยเรารอนะไว้ว่าเรื่องไรให้บอกไวๆได้แจ้งไขพิจารณาเลยเลย เป็นไงเลย ดูเป็นปากยอก
มันปนเหลืองไปแล้ว พูดจาให้มันโลด นี่ก็ว่าแล้วพระเจ้าองค์เจ้าอย่าโมโหโตตาแต่มันทำให้มันเกิดความป่าขึ้นหรอกวะ
พี่นุ้ยหยุดก่อนได้ไหมหยุดก่อนได้ไหมคนดีแม่ชีอยู่ที่พี่หลวงอย่าไปไหนพี่เป็นห่วงแต่แม่ชีคนเดียวนี้หรือที่รักเธอ
หาย มันเปรตก็เปิดแล้ว ยืดเส้นเดียวใจ
ผมไม่เคยเห็นหน้าแม่ชีเลยครับ
นั่นในพอยายเตอพบวันนี้
แล้วแกชื่ออะไรเลยครับแม่ชีที่มาอยู่ที่เนี่ย
ข้าก็ชื่อว่าแม่ชีหงลูก
อีตายโอ้ก็เร็วใจโอ้ยแม่ชีหง โอ้ยชีหง บ้านกูวันจินข้าแควก็จง ไอ้นี่จีหง
ว้ายจะได้ตายโอ้ตีใจเย็น
โอ้ยโอ้ยจีหง
มันบ้าก็ปืนเร็ว
แล้ว ผมขอเจอได้ไหมครับหลวงพ่อ
ได้หรือ เดี๋ยวพอจะเรียกให้มาพบกว่าใจเพื่อเป็นวัฒนะของเมจี มาทางนี้ลูกมาเมจีกว่าใจก็อยากเจอด้วย
อ๋อ
นะมาทางนี้ลูกมาทางนี้ จะได้เป็นบุญได้เจอกับกว่าชายเชิญลูกเชิญ
นมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ สวัสดีนะจ๊ะคว้าชัย สวัสดีนะคะ ครับ
นี่กับเคย
คว้าชัยคะ
ครับ
แม่ชีครับค่ะแม่ชีมาอยู่ที่นี่นานหรือยังครับ ฉันมาอยู่ที่นี่ก็เป็นเวลา20 กว่าปีเห็นจะได้ค่ะ ฉัน มีความเดือดร้อนรบรากับสามีแล้วก็ เลยเข้าหาพระธรรม โอ้ก็เลย เข้าหาธรรมะที่นี่ใช่จ้ะ
เขาว่าธรรมะไม่ปลื้อวังโบตื้อธรรมะอีกเขาว่านั้น
ใช่ คว้าชายคะ
ครับเฮ้เขาไล่เขาเคย
นักเลงเดี๋ยวนั้น อึ้งแล อึ้งแล เฮ้ อึ้งแล ฤๅษีหึง ตาเกี้ยวพัด นกอาฆาตโยนบาตรผ่านทั้งวัด เอาฉันละมาควัดละกับคุณฤๅษี หายวะ
ไม่ตายโหงอยู่ตี
ฉันเองมาอยู่ที่นี่ก็สบายดีร่มรื่นดีจ้ะ โอ้ ผมดีใจมากที่เจอฟ้าชาย เช่นกันค่ะ
น้องจี น้องจีเหรอ สวย น้องจี เบอร์โทรเบอร์ไรน้อง
ใช่
08 จี ยังนะ
สวัสดีนะคะ
ครับ พี่หลวงนี่น้อง น้องชื่ออะไรอะคะ
ฉันชื่อหงค่ะ
อ๋อ
คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อโซดาครับ สวย ไหวชั่วโมง